บริษัท ดับเบิลพีแลนด์จำกัดจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สองค่ะ โครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ค่ะ นายสุนทรโภคานายอำเภอบางปะกง เป็นประธานการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สอง โดยบริษัท ดับเบิลพีแลนด์จำกัด เพื่อจัดทำร่างรายงาน และมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของโครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ส่วนขยายครั้งที่หนึ่ง โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นค่ะ บริษัท ดับเบิลพีแลนด์จำกัด ได้รับอนุมัติจากนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ให้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้บนพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ไร่ ตั้งอยู่ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีแผนขยายพื้นที่เพิ่มเติมอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสอง ไร่ ภายใต้ชื่อ โครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ส่วนขยายครั้งที่หนึ่ง โดยได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งนี้ เพื่อนำเสนอผลการศึกษา ผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และข้อห่วงกังวล เพื่อให้โครงการนำข้อมูลดังกล่าวไปปรับปรุง รายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ให้มีความครบถ้วนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทั้งนี้การจัดเวทีเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนานิอุตสาหกรรมของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เติบโตอย่างมั่นคง ควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ